สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่ในช่อง Aethera นะคะพบกับเอ็ดพิงค์วันนี้เราจะมาทำ One Day Walk with Pink นะคะแล้วก็เราเพิ่ม ตัวเสริมก็คือสินค้าน้ำหอม All Day Ardent กลิ่น Affection มานะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะใช้ยังไง โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองฉีดให้น้องชายเราดูนะ เราข้อมือขึ้นมา กลิ่นเป็นยังไงบ้าง
หอมครับ หอมแล้วก็
เป็นแบบไหน
หอมมันแบบว่าหอมแบบกำลังดีครับ
ค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่มอนะคะเดี๋ยวเราจะมาฉีดน้ำหอม All Day Ardent
ตัวเหม็นจัง ค่ะพี่
ตัวเหม็น เดี๋ยวน้ำหนึ่งหยิบน้ำหอมให้หน่อย นี่นะคะน้ำหอม All Day Ardent
อเดอาเดนะคะ
กลิ่น Affection เดี๋ยวเราจะฉีดให้เราแล้วก็ฉีดให้เพื่อนด้วยแล้วเรามาดูกันว่า
ถามกูยัง
<laughs> แล้วเรามาดูกันว่ากลิ่นมันจะอยู่ได้กี่ชั่วโมง โอเคหอมไหมน้ำหนึ่ง หอมมาก
หอมมาก กลิ่นกลมกล่อม
เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนคาบเรียนคาบที่สอง
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะวันนี้
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังไปมอไปเรียนคาบที่2ของอาจารย์กันนะคะ ไปกันเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะซื้อของกิน เดี๋ยวเราจะซื้อเส้นหมี่ไก่ฉีกตอนนี้เรากำลังข้ามถนนกันนะคะ ถ้าเราไม่ดูรถดีๆรถก็อาจจะชนได้ ตอนนี้เราก็เดินอยู่ที่ ริมถนนหลังมอค่ะแล้วก็จะมุ่งหน้าไปร้าน
ไปมึงเดินไปก่อนที่จะพูดมากใช่ไหม เรามากับป้าป๋า
สวัสดีค่ะ
เอสป๋าเอสป๋า คนเมื่อกี้เอสวิวนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันถ่ายอีกที
ที่หน้าร้านหมี่ไก่ฉีก
เจออีกทีเดี๋ยวอยู่ข้างบนห้องเลย
ตรงนั้นน่ะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ เป็นน้ำโออิชิกับเส้นหมี่ไก่ฉีกแสนอร่อย ในราคาแค่40 บาท อร่อยมาก
ตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตมาประมาณเกือบ1 วันเต็มๆแล้วเดี๋ยวจะลองให้เพื่อนดมตัวเราหลังจากที่เราฉีดน้ำหอมเสร็จว่าตัวเรายังหอมอยู่ไหมนะคะ
หอมมากเดินตามหลังก็คือหอมมากแบบหอมฟุ้งอะสำหรับแดดร้อนๆแบบนี้ถ้าใครเดินตามหลังก็คือกลิ่น fresh สดชื่นมาก
ไหนวิวหยิบน้ำหอมในกระเป๋าเล็กให้หน่อยดิ จะลองเอาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งว่า ยังเป็นกลิ่นเดียวกันอยู่ไหมน้ำหอมหรือว่าเป็นกลิ่นตัวของเราเอง กระเป๋าเล็ก เป็นกล่องเป็นกล่อง เดี๋ยวเราเพื่อนเอาน้ำหอมออกมาก่อน ตอนนี้แดดร้อนมาก เอสแพน
ฉีดมั่งดิ
ได้ เพื่อนหาไม่เจอสักทีนะคะ ไอวิวกระเป๋าเล็ก จะลองให้เอสแทนฉีดนะคะว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนเนี้ยกลิ่นน้ำหอมของเรามันยังอยู่ปะยังได้ฉีดไปเลย
ฉีดไปเลย
พอแล้วหอมไม่ต้องละหอมไหม
หอม
สามารถไปสั่งซื้อได้นะคะในช่องทาง TikTok เราปักตะกร้าไว้ให้อยู่ก็คือกลิ่นที่เราใช้จะเป็นกลิ่น Affection นะคะ เดี๋ยวเจอกันบนห้อง น่าจะ ตัดจบหลังจากที่เราขึ้นไปบนห้องประมาณนี้ นี่เราก็ยังไม่ถึงห้องสักทีเราแวะมาปริ้นงานก่อน แต่ว่าคลิปมันเยอะไปมันยาวไปแต่เราจะตัดจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Aethera ด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากซื้อน้ำหอมแล้วก็เสื้อแฮท ใช้ดีมากค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ